โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม PoKe SaGa นะครับคลิปนี้นะครับผมจะไม่เล่นทีมหลักบ้างนะครับผมก็ ไม่ได้เล่นทีมหลักมานานมากสำหรับการลงคลิปก็คือทีมหลักก็นี่แหละ ผมใช้ทีมนี้มานานนานไม่ใช่ ผมใช้ทีมนี้มานานมากแล้วแต่ยังไม่ได้เอามาเล่นให้ทุกคนดูสักทีนะครับผมก็ จัดมาเลยคลิปนี้แต่พลังของเลคูซ่านี่จะโดดไปหน่อยนะเพราะว่ามันบวก30แล้วไงแล้วก็อย่างอื่นก็กดไปค่อนข้างเยอะสำหรับผมเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้แลกใบแม็กมาเท่าไหร่กิจกรรมใบแม็กเนี่ยมีมาหลายวันนะทั้งแลก DNA ทั้งใช้ชิปแลกผมก็จะไม่ใช้แล้วกันนะชิปผมจะเก็บไว้นะครับผม โอเค ตอนนี้ก็จะปั้นมาชาโดขึ้นมาตามนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อเพราะว่าพลังตัวพลังเยอะๆเนี่ย มันจะมีอยู่แค่ ไม่กี่ตัว ก็คือ5ตัวบนอะพลังแตะ2ล้านแต่พวกนี้ยังไม่ถึงกันเลยนะผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรขึ้นมาแทน แล้วก็ไม่อยากจะถ่ายโอนด้วยอยากจะให้พลังมันอยู่ประมาณนี้นะครับผม แต่ก็เอาไว้ดูก่อนเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันเนาะก็ตอนนี้เลกูซ่าบวก30นะครับผม speed 13,000 ซึ่งถือว่าไม่เยอะนะครับซึ่งถือว่าไม่เยอะ ถ้าเยอะมันต้องมากกว่านี้ผมไม่ได้อัด speed อัด speed อัดไปแค่ยังไม่ถึง500เลย478นั่นเองนะครับผม โอเคนอกนั้น skill ก็ยังขาดอยู่อันนี้ก็ยังไม่ดีผมต้องหาใส่ใหม่ นอกนั้นก็เป็น ยูซี่ ยังไม่โอเคเดโอก็ยังเปลี่ยนนี้ไม่ได้เลยนะครับผมไว้รอมี skill แล้วกัน ก็ไอ้ speed เดโอเนี่ยก็คือ 11,000 ส่วนยูซี่ก็ 13,000 ประมาณนี้ speed ก็ไล่ๆกันอยู่แต่เดโอจะน้อยกว่า และก็นะครับผมค่าบวกเนี่ยก็ยังแค่26กับ27ยังไม่ได้บวกอะไรมากคือผมตั้งใจว่าจะบวกเลกูซ่าเนี่ยให้เต็ม30ก่อนตัวหนึ่งแล้วผมก็ค่อยบวกตัวหลังๆขึ้นมานะครับแค่นั้นแหละ สำหรับทีมหลัก ก็ speed ที่กดไปก็351ส่วนนี้352ส่วนมากผมยังไม่ได้อัพอะไรมากมายนะผมนะครับผม โอเคประดับที่ใส่ก็เที่ยว speed ยังผมคือเล่นมานานเนี่ยผมยังไม่มีประดับ1ดาว2ดาวนะเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อของที่เอาไว้อัพมานะครับก็เลยไม่มีนั่นเองนะส่วนประดับที่เดโอใส่ก็จะเป็นเซตโฮโอนะผมตอนนี้ผมมีครบเซตละ1เซตนะครับผม แล้วก็เป็นยูซี่ใส่ เซตน้ำ แล้วก็เลกูซ่าใส่ เซตวอลคิงอยู่ก็ที่ต้องใส่วอลคิงให้เลกูซ่าอยู่เพราะว่าเลกูซ่าเนี่ย มันเป็นตัวหลักไงแล้วมันบวก100หมดทุกอันแล้วก็เลยนี่แหละยอมใส่เลกูซ่านะครับผม งั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ โอเคทีมหลักผมเนี่ยตอนนี้อันดับอยู่ที่20อันนี้คืออยู่ยาวแล้ว20ไม่ไปไหนเพราะว่า อันดับ ไออันดับ19เนี่ยผมสู้เขาไม่ได้ไงเขาพลัง10ล้านเลยส่วนอันดับ18เนี่ยไม่น่าจะสู้ไหวแต่ลองอะเราวันนี้คลิปนี้เราจะมาลองดีกว่าคือ ถึงเขาจะพลัง8ล้าน8ล้าน2เนี่ยเราพลังก็8ล้านเหมือนกันแต่ว่า น่าจะยากเพราะว่าโอกาสชนะมันน้อยมันเวลาเราคลิกดูเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์เว้ย นะครับผม คลิปนี้จะไม่มีอะไรเยอะก็คือเล่นทีมหลัก ก็เลเวลตัวนี้100แล้วผมได้กรอบใหม่มาเรียบร้อยนะครับผมโอเคผมจะกดเองแล้วกันเนาะตอนนี้ speed เรา คือเรานำเขา2ตัวแต่มาชาโดเขาจะเร็วที่สุดมาชาโดเขา speed ไม่รู้มันลดไปแล้วอะโอเคเคลียร์โลก่อน1ทีแล้วเราก็ ลองสักทีนึงปุ๊บโอเคเดโอติดมึนแล้วก็ ชาโดติดมึนโอเค แต่เนคอสมาเนี่ยอยู่ดีเล่นดีๆแม่งถึกมากนะโอเคตัวที่เราจะเคลียร์คือเคลียร์มาชาโดก่อนเลยแต่เราก็ใช้ skill นี้แหละ น่าจะได้อยู่แล้วก็ปุ๊บลดพลังป้องกัน ดีไม่ดีเราอาจจะ มาอยู่อันดับนี้เลยก็ได้มาชาโดประมาทไม่ได้นะโดนบางทีอาจจะดอกเดียวร่วง ก็ตาเราอยู่โอเคเคลียร์โลก่อนปุ๊บหนึ่งที ต้องลุ้นให้มาชาโดติดมือถ้าไม่ติดมือคือเราต้องมี1ตัวอาจจะตายปุ๊บโอเคติดมือสวย แล้วก็ตาย โอเคเรียบร้อยต่อไปเป็นเดโอครับผมก็ เนคอสมารู้สึกว่าจะไม่ติดมือเลยนะไม่เป็นไร ปุ๊บ เราก็สร้างโลขึ้นมาต่อเฮ้ยสู้ได้นะจริงๆ ที่จริงอะพลังผมอยู่7 7 7ล้านกว่าๆผมสู้ไม่ได้นะ อยู่ดีก็สู้ได้เว้ยท่านผู้ชมไม่เป็นไรแจ๋วจะไม่เป็นไรอะไรล่ะ ฉกไปปุ๊บ น่าจะตาย ติดมือแล้วโอเค รู้สึกพระพลังจิตเดี๋ยวจะทำอะไรไม่ได้นะ ฉกครับผม เบื่อเลจิวะนี่แหละเลจิคือสิ่งที่น่ารำคาญมากสำหรับฝ่ายตรงข้ามนะ ฉกไป ลองอันติดิเผื่อจะเข้านิดหน่อยปุ๊บ รู้ได้มันติดคีย์แล้วไม่ติดมึนด้วย เวลาใช้ skill แล้วแม่งสร้างโล่เนี่ยนี่คือปัญหาของเราเลยคือมันดูจะเป็นตัวที่กากนะมันก็ไม่กากนะเว้ยมันเก่งตาย แบบว่า มันจะแปลงร่างเป็น ร่างสุริยุปราคากับร่างจันทรุปราคาใช่ไหมแต่ท่านผู้ชมผมอยากจะบอกว่า มันต่างจากคิวเลมเพราะมันคล้ายๆคิวเลมนะที่แบบเราต้องมันแปลงร่างได้2ร่างใช่ไหมแต่ทีนี้ มันเก่งกว่าคิวเลมนะท่านผู้ชมจึ๊บ มันเก่งกว่าคิวเลมนี่แหละคือข้อดีของเนคอสมานั่นเอง คือคิวเลม สู้เทียบกันไม่ได้อะคิวเลมมันกากไปเลยอะ ตายไหมเนี่ย ติดคิไม่ติดว่ะไม่เป็นไร คือคิวเลมอะกากไปเลยท่านผู้ชม เพราะว่ามันสู้เนคอสมาไม่ได้นี่ไงผมเพิ่งมาถึงอันดับที่18เฮ้ยเอาเว้ย อยู่อันดับ18แล้วเว้ย น่าจะไม่มีใครตีเพราะว่าเซิร์ฟนี้ที่ผมเล่นเนี่ยมันอยู่เซิร์ฟ85ใช่ไหมแล้วแบบ คนมันเริ่มเล่นน้อยลงแล้วอะคืออ่ะดูที่อันดับก่อน อันนี้ผมอยู่อันดับ18อันดับ1พลัง27ล้านใช่ไหม แล้วแบบ อันนี้ยังเล่นอยู่ผมยังเห็นแล้วอยู่2เล่นอยู่3เล่นอยู่4 5ผมยังพอเห็นบ้าง6ยังพอเห็นบ้างไอ้พวก TP เนี่ยเห็นอยู่ แล้วก็ตัวเนี้ย7ไม่เห็น8ไม่เห็น9ไม่เห็น10เนี่ยเห็นอยู่11เห็นอยู่ แต่เอาจริงๆนะไม่ทุกคนนะ TP ผมอาจจะมองเห็นว่าชื่อมันคล้ายกันแต่ TP ยังมีคนเล่นอยู่12ก็เห็น13ไม่ค่อยไอ้พวก TP เนี่ยเยอะนะเซิร์ฟเนี้ยส่วนมากจะเล่นกันอยู่ก็ตัวเนี้ยไม่เห็นและตัวเนี้ย TP on เนี่ยไม่เห็น19เนี่ยไม่เห็น20เนี่ยไม่เห็น นะฮะส่วนมากจะเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยเจอ เหตุผลเพราะว่าน่าจะเป็นเซิร์ฟที่ ไม่ค่อยมีคนเล่นโอเคผมจะลองไต่อีกทีนึงตอนนี้โอกาสชนะเนี่ย 76% โอกาสชนะ 63 โอกาสชนะ 65 แต่เชื่อเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพราะว่า ลองแล้วอ่ะเดี๋ยวจะลองให้ดูอีกสักทีหนึ่งตอนนี้อยู่อันดับ18อ่ะตีอันดับ17พลังเราห่างค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ว่า ผมก็เคยบอกไปแล้วว่าพลังระดับนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่มันวัดกันที่การใส่ skill แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่า ทีมผมไม่ได้ดีนั้นเพราะว่า เรกูซ่าเนี่ยมันไม่ได้เข้าพวกใครเลยแค่ยูซิเป็นตัว buff ตัวเดียวเห็นไหม ซึ่งไม่โอเคเลย น่าจะโดนตัวดอกหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดู ตายหาไปหนึ่งตัวแล้วโดยการฉกครั้งเดียวโอ้ติดน้ำแข็งด้วยโอเคติด เรียบร้อยเห็นไหม สู้ไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่แคร์ อย่างน้อยอ่ะคลิปนี้ก็เพิ่มอันดับ18แล้ววะ ก็ผมจะเพิ่มพลังไปได้ตอนนี้สิ่งที่ผมไม่ค่อยทำนะคืออันนี้เลย ผมไม่ค่อยได้เข้ามาในยิมข้ามเซิร์ฟเท่าไหร่ ก็ ต้องทำทุกวันนะอันเวลาแบบมีคนมายึดยิมแย่งเราอะคือเราต้องเข้าทุกวันเพื่อ ให้เรา มีของไปอัพ ไอ้สร้อยมือแซดนะครับผม คืออัพแล้วมันได้เยอะนะอย่าไปมองข้ามนะอัพแล้วมันได้เยอะนะท่านผู้ชม เป็น100 100 200เถอะ200 200อันนี้คือการเฉลี่ยไปเรื่อยคือเอาให้มันครบๆอ่ะ200อะไรเหลือ100นึงอ่ะไปโอเค1 2 3 4 5แล้วกันอันนี้เพิ่มไปอีก1โอเคปึ๊บ คือเฉลี่ยไปเรื่อยอันนี้ขาด1ก็ใส่ไปปึ๊บ โอเคใส่ปึ๊บใส่ปึ๊บ คือเพิ่มพลังทุกอย่างอะเท่าที่เราทำได้แต่เซิร์ฟหลักๆเนี่ยคือเอาจริงๆก็เซิร์ฟหลักที่ผมเล่นตอนนี้ผมไม่ค่อยจะเน้นว่าเราต้องพลังเยอะแล้วอะ เหตุผลก็เพราะคือยังไงก็ตามเขาไม่ทันอะ อันดับ1 2 3เนี่ยพลัง อันดับ1เนี่ยพลัง20ล้านอะ27ล้านคือยังไงก็ตามไม่ทันอะแต่ถ้าจะให้ติด top 10อะยังพอทำได้อยู่เพราะว่า ไอ้พวก top 10เนี่ยพลัง10ล้านเองน่าจะพอไหวอยู่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรอดหรือเปล่า แต่ก็จะลองดู คือเซิร์ฟเนี้ยเล่นมานานมากแต่ยังไม่ติด top เนี่ย ก็เลยต้องลอง ว่ามันจะไปถึงหรือเปล่า นะครับโอเค ตอนนี้142โอเคเพิ่มพลังมา เอาทุกทางอะทีนิดทีนิดทีนิดนะครับผมตอนนี้พลัง8,020,000นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นในส่วนของตรงนี้กันบ้าง8ล้านเนี่ยเนี่ย on เนี่ย คือปกติคนจะ on เยอะแต่นี่ไม่ค่อย on เท่าไหร่แต่ก็มันก็เลย3 ทุ่มแล้วอะนะครับผมโอเค อันเนี้ยผมไม่เจอละไม่เจอแล้วไอตัวทีมเนี้ยน่าจะสู้ได้หรือมั้ง8 ล้าน 8พลังผม8ล้าน เหตุผลที่ผมคิดว่าสู้ได้ไม่ใช่ว่าพลังเขาพลังเขาเยอะกว่านะแต่เป็นเพราะว่าทีมเขามันไม่ค่อยมีตัว buff กันเท่าไหร่แต่ก็ต้องลองดู เขาอาจจะเปลี่ยน skill ของไอ้นี่มาก็ได้ไอ้อะไรวะอีเวลทัน ไหนผมจะลองสิ speed เขาเร็วกว่าทุกตัวเลยบอกจะบอกโอเคก่อนอื่นเราเนี่ยตัดโล่ก่อนเลยปุ๊บ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันให้ฝ่ายเราก่อนเราจะไม่เน้นไอ้นี่ก่อน ไม่เน้นให้ติดมึนก่อนเพราะว่ากลัวตายแต่ฝั่งเขาไม่มีตัวไหนที่ทำ damage ได้แบบปุ๊บปั๊บแตกนะ โอเคน่าจะได้อยู่2 ที น่าจะสู้ได้แหละเห็นไหม คือเขาจัดทีมไม่ดีนะผมเขาจัดทีมไม่ดีแต่ถ้าอันนี้มันเป็น สมัยเมื่อก่อนแหละมั้งที่เขาเล่นทีมเนี้ย ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นสมัยเมื่อก่อนแหละ คือพลัง8ล้านนี่คืออยู่มานานแล้วนะไม่ได้ไม่ขยับไปนะไม่ได้ขยับไปไหนเลยก็ไม่เข้าใจว่าคนเล่นเขาไปไหน หรือก็น่าจะเลิกเล่นกันแหละ น่าจะให้เดาน่าจะเลิกเล่นกันแหละ เมื่อก่อนนี่เขาก็อยู่อันดับ2ของอันดับ ต้นๆอ่ะ top 10ของเซิร์ฟอ่ะ แต่นี่แบบไม่อยู่ละ ก็ นั่นแหละโดนตี จนอันดับร่วงไปแล้วอ่ะ ก็ไม่รู้นะว่าตอนนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่ สู้สบายเลยทีนี้ ปึ๊บ ตายไม่ตายเว้ย ปึ๊บ เหตุผลที่สู้ได้ก็อย่างที่บอกไปเพราะว่าคือทีมเขาอะ ไม่ได้มีตัวที่แบบ บัฟกันนะครับ ก็เลยแบบ สบายเว้ย สู้ได้ง่าย ไม่ยาก ตบไปแล้ว ปึ๊บอ้าวหลบหลีกเฉย ฉกไปหนึ่งทีเรียบร้อยนะครับแค่นั้นเอง เดี๋ยวจะไปดูซิว่าเราจะไปสู้กับคนที่ไม่เล่นมันมีเยอะนะคนที่เลิกเล่นไปในเซิร์ฟเนี้ยท่านผู้ชม กี่8 ล้าน 8ใช่ไหมลองสัก10 ล้านไหมคนนี้เล่นอยู่10 ล้านนี่เพิ่งโดนโอ้ยเฟรมสายฟ้าไม่เอาสู้ไม่ไหว8 ล้าน 4อ่ะอันนี้เพิ่มพลังจากลดพลังจากเมื่อกี้มาแต่เป็นทีมต่อสู้คืออันนี้เป็นทีม buff นะท่านผู้ชม ก็มีมาชาโดมีอะไรอะโคบออนมีอาเซอุสน่าจะเป็นท่าต่อสู้ทั้งหมด ทีมนี้ใช้ได้เลยเพราะว่ามาชาโดโหด แต่น่าจะเป็นคนที่เลิกเล่นถ้าผมจำไม่ผิด speed เราไวกว่า2ตัวโอเคก่อนอื่นปุ๊บ เรายังไม่ต้องกลัวเราฮัมกันติดมือก่อน อาเซอุสติดมือตัวเดียวอู้ยมาชาโดโดนโคตรแรง buff ไป โอเคปึ๊บ แล้วก็ จึ๊บ แต่เขาก็โดนเราแรงอยู่นะไม่ใช่เขาโดนเราไม่แรง ลดพลังป้องกันไป เพราะว่าเรายังไม่น่าจะตายเพราะว่ามาชาโดยังไม่ได้ skill โอเคมาชาโดได้ ulti แล้วเราต้องรีบฆ่า อุ้ยแต่โคบออนมารับ skill ได้ว่ะ งั้นก็ skill หมู่ปุ๊บมาชาโดไม่ตายติดมึนปุ๊บโอเคไม่ติดมึนว่ะ จึ๊บโอเคมาชาโดโอ้โห เกือบตายยูซี่เกือบตายเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้มาชาโดหลบหลีก ปึ๊บโอเคเอ้ยสู้ได้เว้ยนึกว่าจะสู้ไม่ได้ ก็ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมก็ยังไหวอยู่ เอ้าหลบหลีก <laughs> ไอ้สัส มึงจะตายไหมเนี่ยฮึ ตายไหมเนี่ยฮึโอ้ติดไฟแล้วโอเคก็ชนะได้อยู่นะเหตุผลง่ายๆคือเขาไม่ได้เพิ่มเขาไม่เล่นนานแล้วแล้วก็ status ทั้ง แบบที่เราอัพอ่ะเขาไม่ได้อัพเหมือนเราไง คือมันจะมีบางอย่างที่มันมาใหม่ๆใช่ไหมคนพวกนี้ก็คือเล่นมาแรกๆที่ผมแบบตั้งแต่พลังผมยัง6 ล้าน7 ล้านอยู่เลยอ่ะแล้วเขาเลิกเล่นไม่เลยประมาณ5 ล้าน6 ล้านอ่ะเขาก็ เพิ่งเลิกเล่นไปอ่ะ โอเค อันนี้ผมเริ่มจะปั้นตัวนี้อยู่เลเล่ แล้วก็นะท่านผู้ชมนะ อ่ะเวลเพิ่มเฉยเลยโอเคแจ๋ว แล้วก็นี่ผมก็ขอก่อนจบคลิปเนี่ยผมขอพูดถึงเรื่องกิจกรรม สักหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าผมรู้สึกเซ็งมากกิจกรรมของเกมนี้ตอนนี้ก็คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ย กิจกรรมอ่ะ ชื่อว่ามันเป็นอะไรนะ คือผมจะมีอยู่รอบนึงที่ผมก็จะสุ่มกาชานี่แหละแต่มันเป็นชื่อของตัวอะไรนะเซเลบี้แต่ไม่ใช่ ID นะเป็น ID ที่สร้างใหม่ที่ผมทำคลิปอะ ผมจะเกือบจะสุ่มไปแล้วแต่ผมดีนะผมมาดูก่อนมันไม่ใช่เซเลบี้เว้ยมันคือมันเขียนชื่อตรงเนี้ยเป็นตัวหนึ่งและข้างในเป็นอีกตัวหนึ่ง แล้วก็กิจกรรมวงล้อนะครับผมตอนนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วคือเป็นเพชร แต่ที่ผ่านมามันจะเป็นไอตัวจันทรุปราคาไอเนคอสมาใช่ไหม คืออันนั้นคือผมไม่แนะนำให้เติมนะถ้ามีอย่างนี้มาอีกเพราะว่าอันนี้แน่นอนเลยจากที่ผมดูแล้วเนี่ยมันทำมาเพื่อให้เราเติมสุ่ม มันไม่เหมือนไอ้นี่นะท่านผู้ชมมันไม่เหมือนฮูป้านะฮูป้ามันจงใจให้ rate อ่ะ มันต่ำจริงๆแต่อันเนี้ย rate มันไม่ต่ำเท่าฮูป้าเพราะว่าดูยังไงยังไงมันก็ไม่น่าจะออกง่ายขนาดนั้น ก็ มีหลายคนสุ่มแล้วมาบอกผมก็คือไม่ได้อะสุ่มกี่ครั้งก็ไม่ได้อะ ผมก็ลองสุ่มไปเหมือนกันเติมสุ่มไอดีเนี้ยสุ่มไปประมาณ4ครั้ง อีกไอดีหนึ่งสุ่มไป2ครั้งนะครับก็ไม่ได้ สิ่งที่ได้มาก็จะเป็นพวกผลไม้พวก เพชร อะไรอ่ะแล้วก็ชิปแค่นั้นแหละคือมันจะได้อยู่พวกนี้ว่ามันจะไม่ได้ตัวนะแล้วก็แนะนำถ้ามีอีกอย่าไปสุ่มนะเพราะว่าไม่เหมือนฮูป้านะฮูป้าที่เขาได้กันเยอะเนี่ยเพราะว่ามันต้องเสียเงินอีกเป็นหมื่นที่จะแปลงร่างแต่อันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะบอกไปก่อน นะครับ แล้วก็กิจกรรมเดี๋ยวนี้คือมันแปลกๆนะ ก็คือปกติ เนี่ยเติม30บาทอะปกติมันจะได้ของดีกว่านี้แล้วอยู่ดีมีอันนี้มาอันเดียว เพื่ออะไรอะเปลี่ยนเพื่ออะไรไม่เข้าใจและดู เติมเพชร 6,000 ได้อันนี้เพื่ออะไรอันนี้หาได้ไม่จำเป็นเลยแน่จริงเอาใบแม็กมาดีกว่า เอาใบแม็กเอาอย่างอื่นอันเนี้ย คือ คนที่เติมไปอ่ะสมมติว่าแบบ เวลสูงๆแล้วเขาไม่อยากได้แล้วเพราะว่ามันเต็มมันบางคนมาอัพตันแล้วอย่างผมก็อัพตันแล้วต่อให้เติมมามันก็ไม่ต้องการตังค์ไม่ต้องการคือเพื่ออะไร เพื่ออะไร นะครับเวลแรกเข้าใจว่าไอ้พวกนี้จำเป็นแต่สำหรับพวก อย่างผมแล้วเนี่ย ไม่ต้องการแล้วคือตังค์เนี่ยมันก็เหลือเฟือแล้วอะ แล้วส่วนเนี่ยประวัติผจญภัยคือมันตันแล้วตัน 1,000 เรียบร้อยเนี่ยคือถ้าอยากให้มีประโยชน์นะคุณเอา เลเวลของประวัติผจญภัยเพิ่มไปดิเอาสัก 30,000 ไป จะได้เล่นยาวๆไปเลย แล้วกิจกรรม สุ่มอะไรอ่ะแทนที่คือสุ่มครั้งแรกจะได้ชิปของตัวนั้นเลยคือสิ่งที่เราต้องการนะเว้ยคือชิปหลักไม่ใช่ชิปรองต่อให้เอามาสัก200มันก็ไม่โอเค นะครับเพราะว่ามันแลกกันไม่ได้ มันก็โอเคนะเพราะว่า ชิป ต่อเนี่ยมันน่าจะประมาณ5หรือเปล่า1ชิปคือ5คือ5เศษชิปป่ะ ไม่รู้นะจำไม่ได้แต่คือผมยังไงผมก็ไม่เอาอ่ะ100อ่ะ นะครับผมเอาชิปหลักมันจะดีกว่าเยอะเลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่า เงินที่เติมไปเนี่ย ทางผู้เล่นน่ะเติมไปเยอะมากแต่คือแทนที่แบบ เหมือนจะแจกเหมือนจะอะไรแต่ก็ไม่นะ เนี่ยกิจกรรมเนี่ย500เพชรถึงจะได้เมื่อก่อน300เพชรก็ได้ของแล้วนี่เราต้องรอ500เพชรถึงจะได้ คือจะเค็มไปไหนครับ อยากจะรู้ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาคิดอะไรอยู่ คือกะจะไม่ให้ผู้เล่นสายฟรีเนี่ย ได้แบบเฉิดฉายเลย และถุงรางวัลวันนี้อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อันเนี้ยมันโอเคมากสำหรับสายฟรีมันโอเคมาก แต่สำหรับ คนที่แบบ เลเวลมาอย่างนี้แล้วอะ เพื่ออะไร แทนที่จะมีแบบหลายๆถุง มีอีก2หน้า ปกติทำมา 3-4 หน้า นี่ทำมาแม่งหน้าเดียวใช้1เพชรซื้อของ มันก็สำหรับผู้ที่ เลเวลแรกๆไหม ก็ไม่เข้าใจทีมงานจริงๆว่า เพราะอะไร ถึงได้งกอ่ะ คือทั้งๆที่เกมก็แบบ เป็นเกมไม่ถูกลิขสิทธิ์ และก็เป็นเกมที่คนเติมเยอะมากๆ แต่ก็ไม่ค่อยพัฒนาเซิร์ฟ ก็จะมีกิจกรรมที่โอเคอยู่ก็คือ รอบหนึ่งที่ มันเอาอะไรอ่ะ โปเกมอนอ่ะ ที่หายากๆเข้ามาก็คือโฮโอ แล้วก็ซิงโค ลิซาดอน แล้วก็ ไอตัวที่เป็นฮิตทาหรือเปล่ามันชื่ออะไรอ่านไม่ออก เขาเข้ามาแค่นั้นนะ คือนึกว่าจะเอาเข้ามายาวๆเลย แต่ก็ไม่ และในนี้มีโปเกมอนใหม่ๆต้องหลายตัว แต่ก็ไม่อัพรูปไว้นะครับผม ไม่อัพรูปเพื่อ อัพหน่อยสิ แบบ โอ้โห ไม่แบบ เงินที่ได้ไปเยอะนะครับผมอยากจะบอก คือผมก็ไม่ได้เติมเยอะขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าเยอะที่ผมเติมไปจาก ID เนี้ย แต่ ก็ไม่เยอะเท่าคนอื่นนะ คนอื่นก็เติมเยอะแทนที่จะพัฒนาแบบเอารูปเข้ามาหน่อยดิ จะได้รู้ว่ามีอะไรบ้างเนี่ย เว้นว่างไว้ทำไมอ่ะ เลจิไออ่ะ เมื่อก่อนมีอ่ะ เดี๋ยวนี้แบบไม่มี โอ้โห สุดๆจริงๆ <laughs> ก็ อีกไม่นานหรอกเดี๋ยวผมทำคอมใหม่ ทำอะไรใหม่ผมก็เลิกแล้วเกมเนี้ย ผมไม่ขายหรอก ID นี้มันติดเฟซเนี่ย ทิ้งไว้อย่างนี้แหละ นะครับผม สำหรับใครที่ไม่พอใจที่ผมมาบ่นเรื่องเกมอ่ะ โอ้โห มันสุดจริงๆนะผู้ชม คือเมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้ไง นะครับ เมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้ ใครที่เล่นแรกจะเข้าใจว่ามันแบบกว่าจะได้ของมาแต่ละอย่างเลยทำแต่ละอย่างมาได้เนี่ย คือมันต้องพยายามมากนะครับ แล้วก็ เมื่อก่อนเรื่องแรกเนี่ย คือใน มันตื่นเต้นมากสำหรับการหาโปเกมอน แต่นี่แบบ มันจับหมดแล้วอ่ะ เข้าใจปะ ไม่เอาโปเกมอนเข้ามาเพิ่มอ่ะ เอาเข้ามาก็ให้เติมอย่างเดียว เก็บชิป เพราะว่าตัวใหม่เนี่ยเจ้าบูเนี่ย ตัวเนี้ย เติมเนี่ยโอเค มันเป็นซิงโคใช่ไหมล่ะ เนี่ยโอเค แต่ไอ้พวกเนี้ยบางทีเอาเข้าไปในนี่บ้างก็ได้ เอาเข้าไปในเขตจับบ้างก็ได้ เนี่ย ตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยเอาเข้าไปบ้างก็ได้ ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอกเอาเข้าไปแบบให้เราแบบได้จับโปเกมอนใหม่ๆมาเล่นบ้างดี เนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยเมื่อวานเลยกิจกรรมให้เติมให้สุ่มใช้เพชรซื้อให้เพชรสุ่มอ่ะเพื่อมันไม่ได้เก่งเลยนะเว้ย โอ้โหไม่เข้าใจเหมือนกันไม่เข้าใจความคิดของทีมงานจริงๆว่าทำไมไม่เอาตังค์ที่เติมไปพัฒนาหน่อย นะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันชัก เริ่มบ่นแล้วหัวร้อนแล้วโอเคบ๊ายบายเจอกัน